พอใกล้จะเหลืองรีบตักเลยครับผมแล้วก็พัดลมโกกทันทีนะครับผมเราจะมาทำเป็นกระเทียมเจียว
นี่เราก็ตากให้มันแห้งนะ
อืม
ถ้าเป็นไม่ได้เรามีเวลาเราตากให้แห้งเลยก็ได้ ถึงเวลาเราทอดเนี่ยเราไม่ใช่ปล่อยไว้เลยนะปล่อยไว้เลยมันไหม้
อืม
เราต้องคนมันบ่อยๆเวลาเราทำเราต้องคนมันบ่อยๆคนมันบ่อยๆดูไปเรื่อย
อันนี้นะอันนี้ต้องคนบ่อย
ต้องคนบ่อยๆไม่งั้นมันไหม้ มันไหม้แล้วมันจะขม เอาเทมาหน่อยนึงเดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวแห้งอย่างนี้เลย ทีนี้พอเวลาเราทำเสร็จแล้วเราก็ต้องใส่กำมังหมุนกระจายให้มันออกน้ำมันออกให้หมดก่อน
ๆอ่า
แล้วค่อยมาใส่น้ำมันทีหลัง อันนี้เราไม่ต้องใส่น้ำมันนะ
อืม
เราทำให้มันแห้งเลยพอเวลาเราทำก๋วยเตี๋ยวแห้งปุ๊บเราก็ตัวนี้โรยไปข้างหน้ามัน
อืม
แต่ไม่ต้องไปคลุกกับเพื่อน เพราะตัวนี้มันจะนิ่ม แต่ถ้าอย่างนี้มันเราไม่อยากผัดไง
จะยกให้จะยกให้ไหมยกไหวไหมเดี๋ยวยกไปเองเดี๋ยวยกไปเอง
เอาใส่เลยไปเลยบ่อยแล้วไปเลยไปเลยมันจะเหลืองมันจะเหลือง
จะเริ่มลอย
ว่ามันคือภาชนะนี่เลยคน
คนเลยคนเลยคนเลยพี่คนเลย
คั่ว
คนให้ทั่วๆโปรตีนจะได้เย็น
อืม อืม ส่วนมัน
เทียม
นึกว่ามันสิเบื่อสนะเนาะ
โบเกี่ยวกัน
เป็นใบไม้แบบกินไม่ได้
เห็นบอกเขาเอาหนันดอกอันนั้นไม่ถอดดอกอะไรมาขายเพราะเจ๊เอามาเก็บไว้ถ้าทำขายช่วงเทศกาล
เจ๊ไม่เข้าใจคำพูดของหนูเลย คือไอ้มีฟันอย่างเงี้ยค่ะทำไมเจ๊ไม่สั่งมาขาย
ไม่ได้สั่งแม่อร่อยตัวนี้หอมมาก
นะคะ
เดี๋ยวไม่ดูเดี๋ยวเอามาให้ดู
ไม่เอาเอาสองอันเลย
สองอันก็100
โอเค
ได้สองอันได้แต่ถ้าเอาหมดไม่ได้ ได้แล้วเนี่ยได้แล้ว
อะไรอ่ะใช้เท้าเหรอ
กระเทียมเจียว
อืม
กระเทียมเจียวอ๋อใส่
กระเทียมเจียวใส่ก๋วยเตี๋ยวแห้งเย็นนี้
อ๋อ กะหล่ำปีกะหล่ำปี
ทำก๋วยเตี๋ยวแห้ง กะหล่ำปีกับตัวนี้
เขี่ยไล่ๆๆๆนะผมใส่ถาดอะเขี่ยๆๆเหมือนในคลิปอะผมเขี่ยๆๆเดี๋ยวมันจะไหม้นะผมพอใกล้จะเหลืองรีบตักเลยนะผมแล้วก็พัดลมโกกทันทีนะครับผมเราจะมาทำเป็นกระเทียมเจียวหอม